สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกันหน่อยว่า สินทรัพย์อะไรในโลกที่มีมูลค่าสูงสุดตอนนี้ เราใช้ข้อมูล Market Cap ล่าสุดเลยนะครับ จาก CompaniesMarketCap.com ณวันที่ 20 มิถุนายน 2025
ค่ะ ก่อนจะไปดูอันดับขอเสริมนิดนึงเรื่อง Market Cap นะคะ คือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ย มันก็คือมูลค่ารวมของบริษัทในตลาดหุ้นนะคะ คิดง่ายๆ จากราคาหุ้นคูณกับจำนวนหุ้นทั้งหมด
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึก 6 อันดับแรกกันเลยดีกว่า อันดับหนึ่งนี่ยังเป็นสินทรัพย์ที่แบบคุ้นเคยกันดีอยู่มานานมากๆ ทองคำครับ มูลค่าตลาดนี่มหาศาลเลย ประมาณ 22.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
มันสะท้อนความเชื่อมั่นในฐานะสินทรัพย์ที่จับต้องได้ แล้วก็มีประวัติศาสตร์มานาน โดยเฉพาะบทบาทของสินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่เรียกว่า Safe Haven นะคะ
อันดับ 2 นี่คือบริษัทแรกที่เข้ามาใน list Microsoft จากสหรัฐ มูลค่าตลาดประมาณ 3.57 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
Microsoft นี่กลับมาเติบโตได้น่าทึ่งมาก ส่วนสำคัญก็มาจากเรื่อง Cloud Computing แล้วก็การเอา AI มาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของเขา
และอันดับ 3 นี่ตามมาติด ๆ เลยแบบว่า หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว NVIDIA อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่เทคจากสหรัฐเหมือนกัน มูลค่าตลาดนี่ใกล้กันมาก ประมาณ 3.55 ล้านล้านดอลลาร์
การขึ้นมาของ NVIDIA นี่สะท้อนความสำคัญมาก ๆ ของเทคโนโลยี AI แล้วก็ความต้องการชิปประมวลผลขั้นสูงที่มันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
แล้วก็มาถึงขาประจำที่เราคุ้นชื่อกันดี Apple หรือ AAPL ในอันดับ 4 ก็ยังเป็นบริษัทจากสหรัฐนะครับ มูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 2.94 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
Apple ก็ยังแข็งแกร่งนะคะ ด้วย Ecosystem ที่แข็งแรงมาก ๆ ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บริการต่างๆ รวมถึงฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นทั่วโลก
ต่อด้วยอันดับ 5 ครับ Amazon หรือ AMZN ผู้นำด้าน e-commerce แล้วก็ Cloud Computing จากสหรัฐอีกราย มูลค่าตลาดอยู่ที่ราวๆ 2.26 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
เป็นผู้นำใน 2 ธุรกิจใหญ่ที่โตเร็วมาก ๆ คือ e-commerce ที่เปลี่ยนพฤติกรรมคนซื้อของไปทั่วโลกเลย กับอีกอันคือ AWS ที่เป็นแกนหลักของ Cloud Infrastructure ซึ่งสำคัญกับธุรกิจยุคดิจิตอลมาก ๆ เลยค่ะ
จากกลุ่มเทคสหรัฐเราข้ามมาที่สินทรัพย์ที่แตกต่างออกไปเลยในอันดับ 6 นั่นคือ Bitcoin หรือ BTC มีมูลค่าตลาดประมาณ 2.11 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
การที่สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ซึ่งมันไม่มีตัวตนจริง ๆ ไม่มีรัฐบาลหรือบริษัทไหนมาหนุนหลังโดยตรง แต่สามารถมีมูลค่าตลาดสูงขนาดนี้ได้ มันบ่งบอกถึงการยอมรับ แล้วก็ความสนใจที่เพิ่มขึ้นมาก ๆ ในสินทรัพย์รูปแบบใหม่ ๆ พวกนี้ ถ้าเทียบกับสินทรัพย์ดั้งเดิมเนี่ย มันสะท้อนว่าโลกการเงินอาจจะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ได้ค่ะ